สวัสดีคนที่รักรถทุกท่านครับเดี๋ยววันนี้ผมมาแนะนำครับนี่ครับนี่คือรอยสเกิร์ตหน้าที่ไปเบียดฟุตบาทมานะครับที่ไปเบียดฟุตบาทมานะครับผมเลี้ยวไม่พ้นแล้วก็ไปเบียดฟุตบาทใครที่เป็นรอยแบบนี้นะครับใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเดิมครับนี่ครับ ของ Neodai ครับผมเดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวแบบง่ายๆให้ลูกค้าดูเป็นอีกรอยหนึ่งที่ลูกค้าเจอมาบ่อยนะครับเดี๋ยวมาดูครับวิธีการใช้งานสำหรับลูกค้าที่สั่งไปครับได้ของเสร็จก็เขย่าพอหลังจากนั้นครับผ้าที่แถมให้ครับนี่ครับผมทำนิ้วแบบนี้ครับ บีบออกมานะครับผมบีบออกมานะครับนี่ครับกดหัวแล้วบีบแค่นี้ครับ ครับผม นี่ครับ นี่ครับป้ายเข้าไปครับ นี่ครับผม นี่ครับ หลังจากนั้นครับกดเลยครับผมนี่ครับ รถใหม่ป้ายแดงรถเก่าๆนะครับใช้มาสัก 5-6 ปีครับที่มีรอยแบบนี้ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับลูกค้าประจำเยอะมากครับตัวน้ำยาตัวนี้นะครับลูกค้าสั่งไปแล้วเวลาไปใช้เองมันใช้ง่ายครับไม่ต้องเอารถเข้าศูนย์นะครับไม่ต้องเสียเงิน 2-3 พันเห็นไหมครับเห็นไหมครับผมนี่ครับ บีบอีกครับผม นี่ครับ ป้ายเลยครับนี่ครับขัดง่ายๆครับ ไม่กัดสีนะครับไม่กัดสีครับใช้ได้ทั้งมอไซค์รถใหญ่ได้หมดเลยนะครับเห็นไหมครับใช้ได้ทุกยี่ห้อครับรถยุโรปก็ได้นะครับ นี่ครับ ง่ายๆครับผมตัวน้ำยาไม่ได้ขัดรอยอย่างเดียวนะครับพวกคราบยางมะตอยนะครับพวกรอยเล็บแมวเล็บสุนัขนะครับสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับพอขัดรอยเสร็จนะครับต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับตัวน้ำยาไม่ได้กลบรอยนะครับไม่ได้กลบรอยครับก็คือขัดเสร็จก็นี่ครับเห็นไหมครับใช้ผ้าสะอาดนะครับเช็ดอีกรอบหนึ่งเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ มันไม่ได้ขัดรอยอย่างเดียวครับมันเคลือบสีให้ด้วยครับมันจะเงาแบบนี้เลยเห็นไหมครับตัวเดียวนะครับของเนเวอร์ไดเลยนะครับเดี๋ยวลองมาดูอีกรอยนึงครับขวดเดียวเหมือนเดิมนะครับใช้ได้หมดเลยนะครับรอยอย่างเงี้ยต่างจังหวัดเราเจอบ่อยครับพวกรอยเล็บน้องหมาที่ขึ้นตะกุยเล็บแมวอะไรเงี้ยครับนี่ครับล้างก่อน นะครับล้างก่อนนะครับ นี่ครับ ครับหลังจากนั้นครับก็ง่ายๆครับไม่ต้องไปจ้างเขาขัดนะครับหรือว่าใครที่เป็นรอยอยู่แล้วครับ สั่งไปเลยครับตัวเดิมครับของเนเวอร์ไดครับ ครับกดหัวออกมาครับบีบน้ำยาแบบนี้ครับจะบีบใส่ผ้าก็ได้นะครับจะบีบใส่ผ้าก็ได้ครับหรือจะบีบใส่ตัวรถก็ได้นะครับนี่ครับป้ายไปครับ ป้ายไปเลยครับใช้ได้กับรถทุกสีสีอ่อนก็ได้สีเข้มก็ได้นะครับนี่ครับถูแบบนี้เลยนะครับขออย่างเดียวครับรอยไม่ลึกถึงเนื้อสีนะครับไม่ลึกถึงเนื้อสีขัดออกหมดแน่นอนแต่ถ้าถึงลึกถึงเนื้อสีแล้วครับลูกค้ามีประกันก็เคลมประกันได้เลยครับ นี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับขัดพร้อมเคลือบนะครับลูกค้าสั่งไปก็คือขัดรอยด้วยแล้วก็เคลือบสีให้ด้วยครับ นี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวเช็ดให้ดูครับเดี๋ยวเช็ดให้ดูนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเงาใสเหมือนเดิมนะครับเงาใสเหมือนเดิมครับง่ายๆครับง่ายๆครับดูครับเงาใสเหมือนรถใหม่เหมือนเดิมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับตัวของเนวดายนะครับเวลาลูกค้าไปใช้เนี่ยไม่ได้กบรอยนะครับเดี๋ยวล้างน้ำให้ดู ก็คือขัดแล้วออกเลยครับไม่ได้กบรอยนะครับ นี่ครับลูกค้าประจำจะรู้เลยนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับใส นี่ครับ ใสมากครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่คือรอยเล็บแมวเล็บสุนัขครับสามารถใช้ได้เลยรอยเล็บไก่ที่อยู่ต่างจังหวัดลูกค้าสั่งได้เลยครับครับผมเดี๋ยวมาดูอีกรอยนึงครับ นี่ครับผมอีกรอยหนึ่งครับใครที่ชอบเอาแม็กไปเบียดมานะครับมันจะเป็นรอยแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะล้างให้ดู นี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ครับ ใครที่ชอบเอาแม็กนะครับผมไปเบียดแล้วเป็นรอยแบบนี้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับเป็นรอยแบบนี้นะครับผม ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเดิมนะครับของ Never Die เหมือนเดิมครับลูกค้าสั่งไปครับผมคุ้มแน่นอนนะครับ บีบออกมาครับเหมือนเคยนะครับ นี่ครับบีบออกมาครับขัดไปที่แม็กได้เลยครับ นี่ครับเห็นไหมครับเริ่มออกแล้วครับ นี่ครับใช้ได้หมดนะครับพวกวัสดุก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับพวกแม็กครับผม นี่ครับเห็นไหมครับกลับมาเงาใสเหมือนเดิมแล้วครับแม็กนะครับใช้ได้ทุกสีนะครับแม็กครับใช้ได้ทุกสีเลย เวลาลูกค้าไปเบียดมานะครับ ขออย่างเดียวครับสีแม็กล่อนออกไปแล้วมันขัดไม่ได้ครับแต่ถ้าสียังไม่ล่อนนะครับลูกค้าใช้ตัวเดียวเลยครับของ Never Die ครับ นี่ครับนี่ครับดูก้านแม็กครับ นี่ครับ ใช้ง่ายครับ แค่บีบใส่ผ้าแล้วก็ขัดแค่นั้นเอง นี่ครับเห็นไหมครับ ไม่ต้องส่งแม็กทำสีใหม่อะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับนี่เดี๋ยวขัดให้ดูคร่าวๆตรงล็อกนึงนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับ ใหม่เหมือนเดิมนะครับใหม่เหมือนเดิมครับไม่ต้องส่งทำสีแม็กใหม่เลยครับตัวเดียวเหมือนเดิมครับของ Never Die ครับเดี๋ยวมาดูรอยต่อไปครับ ต่อด้วยนี่ครับรอยตามกระจกหูช้างนี่ครับเวลาลูกค้านะครับไปเบียดมาหรือว่าไปชนมาอย่างเงี้ยครับแล้วเป็นรอยอย่างเงี้ยครับผมเราก็ใช้ตัวเดิมครับผลิตภัณฑ์ของ Never Die ครับนี่ครับผมขวดเดียวเดิมนะครับการใช้งานก็เหมือนเดิมครับ ครับผม บีบใส่ผ้าหรือว่าใส่ตัวรถก็ได้ครับนี่ครับป้ายไปตามรอยเลยนะครับขออย่างเดียวสีไม่หลุดไม่ร่อนนะครับลูกค้าสั่งไปได้เลยครับนี่ครับกดง่ายๆครับกดง่ายๆใช้ได้ทุกสี นะครับมอไซค์ก็ใช้ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับเอาง่ายๆถ้าสีไม่หลุดนะครับสีไม่หลุดหรือว่าสีไม่เข้าเนื้อสี ถึงสีโป๊นะครับต้องบอกว่าขัดออกหมดนะครับแล้วสำคัญมันขัดแล้วเคลือบให้ด้วยครับคราบขี้นกนะครับคราบยางมะตอยคราบยางไม้นะครับที่เป็นด่างๆดวงๆนะครับลูกค้าใช้ตัวเดียวเลย ครับตัวนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับลูกค้าประจำจะชอบนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ขัดแล้วเคลือบให้ด้วยครับเงาเห็นไหมครับ เห็นไหมครับไม่ต้องไปจ้างนะครับผม 1,500 2,000 3,000 ไม่ต้องเข้าศูนย์ด้วยซ้ำครับเสียประวัติด้วย ลูกค้าสั่งตัวนี้เลยแถมผ้าไมโครไฟเบอร์ด้วยครับวันนี้ครับใครที่สนใจนะครับก็พิมพ์ชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลยนะครับหรือสั่งซื้อทาง inbox ข้อความได้เลยครับครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับลูกค้าที่สละเวลารับชมนะครับใครสนใจก็สั่งได้เลยไม่ผิดหวัง